ผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราเจอกันวันนี้จะมีสองช่วงเวลาเช่นเดิมท่านผู้ฟังครับช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับวันนี้คุยกันเรื่องของผลการวิจัย พฤติกรรมการใช้ชีวิตในครัวเรือนไทยนะครับมีผลต่อการยับยั้งเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธานีชัยวัฒน์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะนักวิจัยเครือข่ายสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับในช่วงเล่าข่าวส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับภาคการศึกษาต้องปรับตัวเพื่อรับกับ New Normal อย่างไรนะครับพูดคุยกับ คุณภูมิสลันทองเลี่ยมนาคผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การศึกษากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในช่วงเล่าเรียงนะครับวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินหีบสมบัติพร้อมกับเสื้อยืดที่ระลึกจากทางรายการจำนวนหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถ ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งชุดหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกันก่อนเช่นเคยข้อมูลก็มีอยู่ว่า เมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินได้มอบเงินบริจาคให้กับสถาบันบำราศนราดูรจำนวน ห้าแสน บาทจากการจัดกิจกรรมออมสินร่วมใจต้านภัยโควิดนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินได้มอบเงินบริจาคให้กับสถาบันบำราศนราดูรจำนวน ห้าแสน บาทจากการจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าออมสินร่วมใจต้านภัยโควิดนะครับนี่เป็นข้อมูลครับมาถึงคำถามเราถามท่านผู้ฟังว่าเมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินได้มอบเงินบริจาคให้กับสถาบันบำราศนราดูร เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเมื่อวานนี้เป็นผู้โชคดีจากจังหวัดนนทบุรีนะครับคุณบุษบาสอนภูมิขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ธนาคารออมธนาคารออมสินได้ขยายเวลาพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยอัตโนมัติเพิ่มจากสามเดือนเป็นหกเดือนสำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคลสินเชื่อเคหะและสินเชื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สถานะปกติจนถึงค้างชำระไม่เกินสามเดือนณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับซึ่งจะมีผลโดยอัตโนมัติทันทีตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนจนถึง วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับโดยลูกค้า ไม่ต้องยื่นแสดงความจำนงที่ธนาคารออมสินแต่อย่างใดแต่หากไม่ต้องการเข้าร่วมก็สามารถชำระได้ตามปกตินะครับ เอาละครับมาถึงช่วง เล่าข่าววันนี้ไปพูดคุยกันเรื่องของผลการวิจัยพฤติกรรมการใช้ชีวิตครัวเรือนไทยมีผลต่อการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธานีชัยวัฒน์ คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและนักวิจัยเครือข่ายสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้กำลังจะ มีข้อมูลหลายต่อหลายอย่างที่เริ่มมองกันไปไกลแล้วท่านผู้ฟังว่าหลังจากโควิดผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยเราจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือไม่อย่างไรนะครับผลการวิจัยชิ้นนี้ก็น่าสนใจครับเพราะว่าเขาสรุปมาอย่างนี้ ผลการวิจัยเนี่ยพบว่า รัฐต้องการความร่วมมือมากขึ้นหรือต้องปรับช่องทางการสื่อสารปรับเนื้อหาสื่อสารให้ตรงกับพฤติกรรมความร่วมมือป้องกันการแพร่ระบาดมากขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้เป็นหัวข้อเฉยๆเดี๋ยวไปคุยกับ อาจารย์ธานีอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับหัวข้อที่เราทำวิจัยนี่เรามีวัตถุประสงค์ที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็คือตอนแรกพยายามจะตอบโจทย์ว่าคนไทยเนี่ยปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขมากน้อยแค่ไหนครับแล้วก็คนกลุ่มไหนทำได้คนกลุ่มไหนทำไม่ได้เพราะอะไรครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ครับ
ฮะแล้วยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
ก็พอดีตอนที่เราทำวิจัยเราก็เลย ใช้วิธีการเซอร์เวย์นะครับแล้วก็พยายามให้ครอบคลุมทุกกลุ่ม ก็มีเครือข่ายจำนวนหนึ่งที่มาช่วยเราแล้วสุดท้ายเราก็แบ่งคนออกเป็นสี่กลุ่มครับก็คือคนในเมือง
ครับ
คนจนเมืองคนในเมืองก็คือคนทั่วๆไปที่อยู่ในเมืองนะครับคนจนเมืองก็คือผู้มีรายได้น้อยที่อยู่ในเมือง
ครับ
แล้วก็คนชนบท เสร็จแล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ครับ
คือคือที่เรามองอันนี้เป็นเป็นหลักเพราะว่าเราพยายามจะดูว่าคนส่วนใหญ่มีความตั้งใจดีแหละมีทัศนคติที่ดีมีความกังวลเรื่องโรคแล้วก็อยากจะให้ความร่วมมือแต่ว่ากลุ่มที่เขาทำได้หรือไม่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งมันกลับไปอยู่ที่ว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่รวมกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ
และเวลาที่เขาออกมาข้างนอกเนี่ยบางคนเขาต้องไปตลาดที่มันแออัดใช้รถสาธารณะที่แออัดหรือบางคนใช้รถส่วนตัวได้ไม่แออัดไปไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้แบบนี้เป็นต้นครับก็เลยออกมาเป็นสี่กลุ่มครับครับ
อืม ครับ ครับ อ่าแล้ว แล้วไปแล้วผลเป็นไงบ้างครับ
ซึ่งซึ่งในผลคือเราพบว่าคนในเมืองอันนี้ตัวเลขที่เราดูก็คือคนในเมืองเป็นกลุ่มเดียวที่โดยเฉลี่ยแล้วมีห้องนอนกับ จำนวนคนเนี่ยพอๆกันหมายถึงว่าเขาสามารถแยกห้องนอนกันได้
ครับ นอนเดี่ยวอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ นอนเดี่ยวครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเราดูในบ้านเนี่ยครับ ความกังวลที่จะแพร่เชื้อในบ้านเนี่ยจะมีอยู่สามพื้นที่
ครับ
หนึ่งคือห้องนอนสองคือห้องน้ำสามคือห้องอาหาร
อ๋อใช้ร่วมกัน
ห้องอาหารอาจจะเป็นห้องที่นั่งกินข้าวด้วยกันก็ได้ก็คือสามจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะ
ครับ
ซึ่งเราพบว่านอกจากคนใน คนในเมืองเนี่ยไม่มีอะไรน่ากังวลเพราะกินข้าวกินคนเดียวนะครับเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีตอนเย็นกินกับที่บ้านบ้างแต่ว่าแยกแยกตัวได้นะครับห้องนอนไม่น่ากังวลห้องน้ำก็ถือว่ามีจำนวนที่จะแชร์กันไม่มาก
ครับ อ่า
ทีนี้คนที่น่ากังวลก็คือ คนจนเมืองกับคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืมครับ
ครับเพราะว่าคนจนเมืองเนี่ยแชร์ห้องน้ำแน่นมากๆแชร์ห้องนอนด้วยนะครับ
อืม
คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็แชร์ห้องแชร์แชร์ห้องน้ำเยอะมากๆห้องนอนยังอาจจะมีหลายห้องนะครับส่วนคนชนบทเนี่ยก็แชร์ห้องน้ำอย่างเดียวจริงๆห้องนอนเขากระจายได้เพราะว่าบ้านเขาค่อนข้างใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเราหยิบมาแบบนี้ปุ๊บเราก็จะเห็นภาพว่า ที่จริงถ้าถ้าเรามองในภาพรวมของทั้งสี่กลุ่มเนี่ย ห้องนอนห้องน้ำและห้องกินข้าวเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงของคนแต่ละกลุ่มคนละแบบ เราก็เลยกลับถอยกลับมามองว่าเอ๊ะถ้าถ้าลักษณะโครงสร้างทางกายภาพของบ้านในสังคมไทยมีลักษณะแบบนี้เนี่ยคือจะเปลี่ยนบ้านในระยะสั้นก็คงทำไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ในสังคมก็คือว่าเวลาที่รัฐขอความร่วมมือเนี่ยอาจจะต้องแยกเป็นพื้นที่สาธารณะกับในบ้าน เพราะว่าในสังคมไทยเนี่ยในบ้านหนึ่งเนี่ยมีสมาชิกเฉลี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ คนไม่ใช่ทุกคนที่ออกนอกบ้านทุกวัน
ใช่
และไม่ใช่ทุกคนที่ทำงานนอกบ้าน
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งก็คือคนที่ออกไปทำงานนอกบ้านหรือคนที่ออก ออกไปซื้อของนอกบ้านเนี่ย ให้เขาปฏิบัติตามมาตรการในพื้นที่สาธารณะและกลับมาถึงบ้านเนี่ยล้างมืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ให้เอาไวรัสเข้าบ้านเพราะการจะมาทำ
ครับ
social distance การจะมาป้องกันไวรัสในบ้านเนี่ยยากมาก
ยาก
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อเสนอที่พยายามมองว่าต่อให้ในทางสาธารณสุขหน่วยในการแพร่ระบาดเนี่ยคือหน่วยระดับบุคคล แต่ว่าการป้องกันการแพร่ระบาดในสังคมไทย อาจจะต้องเป็นครอบครัวหรือครัวเรือน เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะขยับมาโจทย์ถัดมาว่าเวลาที่รัฐมองการป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยในบุคคลก็ควรจะต้องทำในที่สาธารณะ แต่ว่าตอนที่กลับมาบ้านเนี่ยให้ให้ป้องกันในระดับครอบครัวหรือครัวเรือนเป็นหลัก
อืม
ครับ
ครับแสดงว่าที่เราสื่อสารกันมามันก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าการจะลงให้ถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็การให้ความรู้กับเขานี่เป็นเรื่องสำคัญกว่าไหมฮะ
ใช่ครับทีนี้พอพอเรามองแบบนี้ปุ๊บก็แปลว่าถ้าสมมติว่ารัฐจะให้ความรู้หรือจะประชาสัมพันธ์ให้นะก็จะมีอยู่หลายประเด็นที่ซ่อนอยู่หนึ่งหนึ่งคือต่อไปนี้อาจจะต้องประชาสัมพันธ์ให้เห็นรอยต่อระหว่างตอนที่กลับจากที่สาธารณะแล้วก็เข้ามาในบ้านเพื่อเพื่อไม่ให้เอาเชื้อจากในบ้านออกไปที่สาธารณะและไม่ให้เอาเชื้อจากสาธารณะกลับมาในบ้านป้องกันอันนี้ไม่งั้นจะระบาดในบ้านสองคือ
ครับ อ่าครับ
เราพบว่าอินฟลูเอนเซอร์มีสองคนคือแม่หรือไม่ก็เด็กรุ่นใหม่ ถ้าถ้าเป็นในสังคม ชนบทตามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลักๆคือแม่ถ้าเป็นสังคมในเมืองคือเด็กรุ่นใหม่เพราะฉะนั้น
แม่ ครับ
คนกลุ่มนี้ถ้ารัฐ ประชาสัมพันธ์ดีๆให้เขาช่วยเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวเขาหน่อยช่วยดูแลหน่อยช่วยเตือนคนในบ้านให้ล้างมือจะมี impact มากเพราะเขา concern เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
เขาเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแทนที่จะจะประชาสัมพันธ์กระจายกระจายไปเนี่ยสามารถระบุบุคคลแล้วขอให้เขาอ่ะเป็นคนที่รับผิดชอบในครอบครัวในบ้านได้ครับ
ครับ อ๋อน่าจะตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าแสดงว่าเอ่อคนแก่คนอายุมากถ้าไม่ออกจากบ้านเลยก็ไม่เป็นไรอย่างที่เราเข้าใจตรงกัน
ใช่ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าคนที่เชื่อมต่อสังคมภายนอกกับคนกับบ้านนี่แหละก็คือคนที่ออกนอกบ้านไปทำงานไปอะไรพวกนี้แล้วกลับมา
ใช่ครับ
อืมครับเอ๊ะอย่างนี้อาจารย์ผลงานศึกษาที่ออกมาเนี่ยมันมันน่าจะไปต่อยอดในทางไหนต่อได้ไหมฮะ
จริงๆหลังจากออกมาแล้วผ่านไปสัก สองสาม สัปดาห์ที่จริงมีเผยแพร่ก่อนหน้านี้นิดนึงก็คือเราสัมภาษณ์เราสำรวจคนกลุ่มเดิมต่อนะครับ
อ่าครับ
ดูความตั้งใจดูความคาดหวังจริงๆเราก็พบว่า คนเริ่มเหนื่อยถ้าในทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเราก็เรียกว่าเหนื่อยก็คือแบบ เริ่มจะไม่ไหวแล้วผ่านไปสองสัปดาห์คือในในตอนสำรวจที่ที่เผยแพร่ตอนแรกเนี่ยคนตั้งใจดีมาก
ครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตั้งใจหมดแต่ว่าพอผ่านไปสองสัปดาห์เนี่ย
อัน
ก็ตามสไตล์คนไทยก็คือตั้งใจเยอะตอนแรกแต่ว่าไม่ค่อยนาน
อ่าฮะ
ก็เริ่มเริ่มออกนอกบ้านเยอะขึ้นเริ่มปฏิบัติตัวไม่เป็นไปตามมาตรการแต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ติดเชื้อน้อยลง
ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยที่จริงอันหนึ่งที่เราพบว่าดีขึ้นแม้เวลาผ่านไปสองสัปดาห์ก็คือคนปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกบังคับในที่สาธารณะดีขึ้นแต่อย่างอื่นแย่ลงหมด
อืม
เช่น ในบ้านไม่ล้างมือไม่ไม่แยกสำรับไม่ไม่อ่าไม่ไม่อยู่บ้านและออกไปข้างนอกเยอะขึ้นสัก
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งซึ่งอันเดียวที่ดีคือปฏิบัติตามในที่สาธารณะซึ่งแปลว่า ถ้ารัฐบาลจะประชาสัมพันธ์ให้ ให้แม้ตอนนี้จะมีการเปิดร้านอาหารขนาดเล็กหรือเปิดต้องบังคับให้ในพื้นที่สาธารณะต้องใส่หน้ากากต้องมี social distance ต้องเพราะว่าตอนนี้คนให้ความร่วมมือกับเรื่องนี้มาก
ครับ อืมก็แสดงว่าถ้าถ้าองค์ความรู้ลงไปถึงคนที่เขาเอ่อเป็นระดับประชาชนทั่วไปแล้วเขายินดีให้ความร่วมมือด้วยมันก็น่าจะโอเคไหมอาจารย์
ใช่ครับซึ่งซึ่งตอนนี้เนื่องจากว่าคนเนี่ยยินดีให้ความร่วมมือมากแปลว่าถ้ารัฐบาลใช้กระทั่งมาตรการบังคับที่มีการลงโทษ
ครับ
คนก็จะยังยินดีร่วมมือแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนการลงโทษคนที่ไม่ปฏิบัติตาม
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆโอกาสนี้นอกเหนือจากการที่รัฐบาลสามารถใช้มาตรการบังคับได้เนี่ยยังยังสามารถสร้างความร่วมมือของประชาชนที่ถ้าสมมติเราคิดต่อไปไกลๆในอนาคตอาจจะเป็นความร่วมมือเรื่องอื่นแต่ณตอนนี้เป็นโอกาสดีที่คนเต็มใจและก็พร้อมที่จะร่วมมือกันเพื่อป้องกันไวรัส
ครับ
ครับ
ครับอ่าก็เอาว่าผลการศึกษาออกมาก็น่าจะตรงตามนี้ทีนี้ถ้าจะเอาไปสู่นำนำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำไหมฮะ
ในส่วนการปฏิบัตินะตอนนี้ก็คือว่า หนึ่งคือการการประชาสัมพันธ์ต้องไปเน้นตอนที่กลับเข้าบ้านแล้วก็จะออกจากบ้านว่าอะไรต้องทำบ้างให้ชัดเจน
อืม
ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างครับสองคือน่าจะ ประชาสัมพันธ์ให้แม่หรือเด็กรุ่นใหม่เป็นตัวแทนของครอบครัวได้และสามคือจริงๆเราพบว่าคนที่รู้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัด มีความกังวลเรื่องไวรัสสูงกว่าคนที่ไม่รู้
ครับ
เพราะว่าคนที่รู้ผู้ติดเชื้อในระดับประเทศเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกังวลมากเพราะมันค่อยค่อนข้างไกลตัวเช่นเราบอกว่าทั้งประเทศมียี่สิบ
อืม
สามสิบคนหรือสิบคนเนี่ยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่ถ้าบอกว่าในจังหวัดเรามีสองคนสามคนเนี่ยอันนี้เราจะเริ่มกังวลเพราะว่าใกล้ตัวเพราะฉะนั้นอาจจะต้องประชาสัมพันธ์ในในระดับจังหวัดซึ่งแปลว่าต้องไปอาศัยเสียงตามสายอสมหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดมากขึ้นอันนี้ก็น่าจะช่วยครับ
อืม ครับ อ๋อผมยกตัวอย่างจังหวัดหนึ่งพอเขารู้ว่ามีผู้ติดปุ๊บเนี่ยเขาล็อกดาวน์หมู่บ้านนะฮะอาจารย์
อ่า
หมู่บ้านเล็กๆเนี่ยในหมู่บ้านที่เขาอยู่กันเลยคือไม่ต้องห้ามให้ใครออกใครเข้าอะไรทั้งสิ้นเลยจนกระทั่งผ่านไปสิบสี่วันคนไข้คนนั้นก็หายเป็นปกติดี
ครับอันนี้ก็จะช่วยครับ
อย่างเงี้ย ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะมีการประชาสัมพันธ์กันเองภายในจังหวัดมีเว็บไซต์คนก็นั่งดูว่าตอนนี้คนที่ป่วยเป็นยังไงบ้างตอนเย็นๆหกโมงเย็นผู้ว่าแถลงเงี้ยก็เปิด Facebook ดูกันอันนี้ช่วยได้ไหมอาจารย์
อันอันอันนี้ช่วยได้ครับซึ่งซึ่งพอประชาสัมพันธ์ไปปุ๊บเนี่ยคนน่าจะตื่นตัวแล้วก็ช่วยได้เพียงแต่ว่าการประชาสัมพันธ์อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า
ใช่ ครับ
ตอนนี้คนไปรู้สึกว่าโควิดเป็นเป็นเหมือนปีศาจไป
อ่า
นิดนึงก็เลยกลายเป็นว่าใครติดเนี่ยก็ดูน่ากังวลไปหมดแล้วคนจะรังเกียจใช่ครับก็คือถ้าถ้างั้นก็อาจจะต้องสมดุลดีๆระหว่างความเสียหายจากไวรัสกับการช่วยเหลือของประชาชนครับ
ดูน่ากังวลไปหมดอืม ครับ อืมแต่ว่าเรื่องตอนแรกๆอาจจะเป็นอย่างที่อาจารย์พูดนะฮะแต่ตอนนี้คนเริ่มรู้จักโควิดมากขึ้นหรือยังอาจารย์
เอ่อณตอนนี้เท่าที่เราสำรวจดูก็คนคนรู้จักเยอะขึ้นนะครับในเชิงความรู้เนี่ยเยอะขึ้น
รู้จักเยอะขึ้นอืม ครับ
ในเชิงทัศนคติก็ มีความมีความกลัวมีความรังเกียจน้อยลง
ครับ
นะครับครับ
กลัวและรังเกียจน้อยลงแต่ถ้าเกิดวันใดก็ตามมีวัคซีนเกิดขึ้นหรือมียารักษาโรคได้จริง มันก็จะง่ายหน่อยในการดูแลตรงนี้
ใช่ครับใช่
โอ้ทันทีเลย
ครับ ครับ
อืมครับแหมน่าสนใจเอาเป็นว่าเอ่อตอนนี้ณวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเข้าใจว่าเดือนหน้าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อยๆขยับค่อยๆขยับไปเนี่ยอาจารย์มองไงฮะ
จริงๆค่อยๆขยับก็ตอนนี้ที่รัฐบาลเลือกเปิดก็คือเปิดเฉพาะธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าความเสี่ยงน้อยซึ่งเข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็พยายามจะให้ให้ผู้มีรายได้น้อยมีมีโอกาสทำมาหากินด้วยก็คิดว่าเป็นเรื่องดีเพียงแต่ว่ามาตรการสาธารณสุขก็ยังต้องเข้มอยู่กับ
อ่าครับ อืม
กับอาจจะต้องสื่อสารให้ชัดเจนว่าสมมติถ้าเจอผู้ติดเชื้อเนี่ยจะกลับไปปิด จะปิดยังไงเพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าไปสื่อสารว่าเจอผู้ติดเชื้อปุ๊บก็อาจจะกลับไปปิดชุมชนปิดเมืองอีกครั้งซึ่งซึ่งถ้าสื่อสารไปเพียงแค่นี้เนี่ย
ไม่พอ
เวลาที่คนเจอผู้ติดเชื้อปุ๊บผู้ติดเชื้อไม่กล้าแสดงตัวไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าถ้าไปทำให้ชุมชนถูกปิดเนี่ยมีหวังคนในชุมชนก็อาจจะโกรธได้
อ๋อเขาจะหลบใช่ไหมฮะ อืม
ก็อันนี้ต้องหาวิธียกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามี local quarantine state quarantine ปุ๊บถ้าเจอผู้ติดเชื้อในจังหวัดใดก็ตามรีบดึงเขาออกมา quarantine ให้เร็วที่สุด
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็อาจจะช่วยไม่ให้ไม่ให้หรือว่ามีผู้ต้องสงสัยว่าจะติดเนี่ยดึงดึงออกมาก่อนอันนี้ก็อาจจะช่วยครับ
อืมครับทีนี้น้ำหนักในการสื่อสารเนี่ยอพอถึงวันนี้ปุ๊บมันมันจะต้องเปลี่ยนได้หรือยังอาจารย์ว่าจะเน้นมุมไหนอะไรยังไง
ผมคิดว่าณตอนนี้คือตอนตอนนี้คนเข้าใจเรื่องไวรัสวิธีการแพร่ระบาดต่างๆค่อนข้างมากแล้วผมผมคิดว่าอันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องสื่อสาร
ครับ อืม
แต่ว่าณตอนนี้ก็น่าจะเป็นสื่อสารให้คนปฏิบัติตามมาตรการเพราะตอนนี้คนรู้แต่ว่าอาจจะไม่ครบถ้วนแต่ว่ารู้ว่ามีมาตรการอะไรบ้างก็คือสื่อสารให้คนปฏิบัติตามมาตรการแล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลคนที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการรวมทั้งสื่อสารให้
ครับ
อ่าเขา ปฏิบัติตอนรอยต่อระหว่างในบ้านกับที่สาธารณะอันนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญครับ
ครับ อืมครับแล้วจะเป็นต้องพยายามปรับทัศนคติด้วยไหมฮะ
ก็จะดีขึ้นก็ก็ควรทำครับเพราะว่าทัศนคติตอนนี้ก็ตอนนี้คนเริ่มกลัวน้อย
ก็จะดีขึ้น กลัวน้อยลงอืม
ทีนี้กลัวน้อยเนี่ยในอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวการ์ดตก ถ้าถ้าสมมุติว่าระบาดในทีอาจจะอาจจะยุ่งก็คือให้ให้ระวังเหมือนเดิมแต่ว่าก็ก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไปครับ
ครับ อืมครับแล้วก็ทำความเข้าใจให้
แต่คิดว่าตอนนี้ความความระวังอาจจะอาจจะมีน้อยกว่าความพร้อมที่จะออกมาทำงาน
บอกว่าถึงเวลาจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยสังคมมันส่วนคนส่วนหนึ่งก็ต้องการออกจากทำงานเพราะไม่งั้นมันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะทำนองนั้น
ก็ความเสี่ยงจากการติดไวรัสอาจจะอาจจะต่ำกว่าความเสี่ยงที่จะ ไม่ไม่มีกินนะครับ
ครับ
ก็ก็จำเป็นต้องออกมา
อ่าเดี๋ยวเราให้พารักชั่งน้ำหนักเอาเองนะครับวันนี้รบกวนใจแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธานีชัยวัฒน์นะครับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะนักวิจัยเครือข่ายสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขนะครับ นี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงเล่าเรียงวันนี้เรื่องของภาคการศึกษาต้องปรับตัวเพื่อรับกับ New Norm อย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณภูมิสรันทองเลี่ยมนาคผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การศึกษากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับในช่วงเล่าเรียงครับส่วนคำถามวันนี้เราถามท่านผู้ฟังว่า เมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินได้มอบเงินบริจาคให้กับสถาบันบำราศนราดูร เป็นจำนวนเท่าไหร่ตอบเป็นตัวเลขมานะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ทาง เอส เอ็ม เอส แต่ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ